สวยค่ะ
แงงๆมา
ใบบ่หลายดอก
อุ้ยปลาเสื่อม ปลาเนื้ออ่อน
เอวิน
เอวตรงนี้
นี่ละกบกบ ฮะ
ทำเบิดบนตรงนี้
โอ้
คือตัวหลังกับหลังสุดท้าย อย่างนี้
ยังไงคือเห็น
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อพี่น้องพอกับหนึ่งหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็มาพอกับบานวิ่งกับหนึ่งนะครับ ในตอนบ่ายของที่ไรหนึ่ง
ในตอนบ่ายของวันที่16เนาะจ้าตรงกับวันอังคารจ้าเดือนธันวาคมพศ2568จ้า
ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆนะครับ หลังจากเมื่อวานไปขุดมันแซงอยู่อำเภอเดชอุดมเนาะหนึ่งเนาะ
แม่นจ้า
วันนี้ก็ได้ไปส่งให้พ่อแม่พี่น้องท่านที่สั่งไว้นะครับทั้งมันแซงทั้งปลาทั้งเห็ดเนาะหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ากระส่งตามลำดับหน่อยวินเนาะ
วันนี้มาใส่ตุ่มปลานะครับ มาปลายางหน้านี่แหละนะครับ ผมเขตบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภออุนทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับไปลุ้นกันเบิ่งสิได้สิมานเมื่อวันนี้เนาะ
จ้า
ปะครับ
ไปจ้า ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 2เนาะจ้ะไอ้วินกำลังย่างขึ้นมามื้อนี้น้องนึงเอาเปรียบไอ้วินได้มื้อนี้น้องนึงอยู่ทางโคกให้วินใส่มาเนาะจ้ะพูด
มาลุ้นตอนยาม
จังหลุ่นตอนยามเลยมื้อนี้
พยายามมึกตอนกันไปหนึ่งนึง
ขี่รถไปเบิ่งซ้ำได้เวลายามตัวนี้เนาะ
แม่นไปเบิ่งตอนอยู่ลุม
ไปจ้ะ กันก็มองยามขึ้นมาเบิ่งนี่ก่อน
ขึ้นมาเบิ่งเห็ดก่อนนะครับ เห็ดหยังน้องหนึ่งนี่
แดงหนาปลาโกอยู่พุ่นเห็นอีกเด้ไอ้วิน
ลอยออกตัวนี้
อยู่พุ่นเฮงงามเฮงสวยค่ะ
สิพอได้แกงบ่ตามได้ยามปลา
ได้อ๋อบ่มื้อนี้
บ่ได้มาเบ็ดมานำแต่ละหนึ่งหนึ่งค่ายามปลาครับ ดีครับ นั่นบ่นี่
แม่นแล้วนี่เข้ามา
บ่ายๆมานี่แม่งส่งสัญญาณมาแล้วเด้อแงงแงงแงงมาแล้ว
ใบบ่หลายดอกนี่บ่าย 2 <laughs> กลัวนี่สิได้แกงเห็ดน้ำอยู่บ่จักนี่
แดงหนาปลากอนะครับนี่
อยู่อีก
ไก่แมงใช่เนาะตัดขาเป็นออกสูงๆอีกเดือนนึง
จ้าวิทย์เลยได้นั่น
วิทย์เลยปะ
วิทย์แล้ว
นี่ครับแม่งยังดังคือเก่า
นี่ ดอกนี้บ่แม่น
แม่นี่ก็ละเห็ด
บ่แม่นเฮ็ดอยู่
โอ้เห็นดอกพี่วะ
แม่น
นี่ครับ บ่าย 3แล้วนะครับตอนนี้ น้องนึงว่าสิค่ำมาฉัน ลงไปเบิ่งตอน สักกันนะครับจึงสิพาพยายามตุ่ม ย่างผลทางออกอยู่ ลงไปห้วยคือเก่าพุ่นนะครับ เพราะว่ามานี่ก็มีพ่อเพิ่นมาหากันอยู่นะครับบางหันสองคน คู่หนึ่ง ลบมาพี่กันหนึ่งสิ เอาตืมกันอีกกันนี่ พอได้แกงพอหน่อยบ่ สดน้ำโกโกก
โอ้ยบ่ได้อีวิ
นี่ เป็นจังไดน้องหนึ่ง
ขาวอยู่
มีบ่ ยกได้บ่ล่ะ
ไม่เดี๋ยวสิ
4 มื้อแล้วน้องหนึ่ง
นี่จ้ะ
จะมือมายามแต่สุดก่อน
นี่อีกบอยวิน
เป็นจังได
นี่ดิ
อุ้ยปลาเสื่อม ปลาเนื้ออ่อน
นี่ยังนี่ ปรากฏคือพนัน
ไล่เพิ่นลงไปผลกัน นะครับ
เฮ้ย พี่ปลาดุกคือพี่บัดนี้
ได้แล้ว
พี่ นั่นดิ นั่น ปลาอยู่ในนี่แหละอยู่นี่
ไล่ลงไปกัน เพิ่นลงไปลุมพุ่น
ว่ายน้ำ ว่ายน้ำไหลลง มัดขึ้นมาเลยจ้ะเพื่อกระชั้นชิดเลยมื้อนี้ เพราะว่าต้องพยายามตุ่ม มุงอีกเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็เวลา3 โมงกว่าละ เอาขึ้นมาเลยไอ้วิน ปลาดุกบ่บาดนี่
ปลาดุก
อุ้ยคุณอาจารย์ปลาดุกเนื้ออ่อน เอาใส่ไอ้วิน
ปลาดุกอ่อน
ปลากระติกเฮาก็เต็มกายนี่เนาะ
นอกน้ำแข็งไปเลย
แข็งน้อยหนึ่ง ปลามายามบ่ายเนาะจ้ะพี่อีกว่าเสื่อม เสื่อมเอาใส่ไอ้วิน เร่งด่วนเร่งด่วนมื้อนี้
ปลาเนื้ออ่อน
เอา ปิดได้ออกบ่ได้บ่บาดนี้ วิน เฮ้ยอิหยังล่ะ คือเงือบ
ครบแล้วหนึ่ง
เอาดีๆได้คันกบนั่น
นะเบิ่งโตเพิ่น
เอากบบ่เห็นเอาปลาก่อนบ่บัดนี้
ประกันก่อน
เอากลางก่อน เอา ใส่เลย ใส่กระติกเนาะจ้ะ มึงดีๆเด้อกบน่ะ
เห็นตามคนออกมาเลยเป็นตา
คือเปิดใหญ่แท้หันปลาเสื่อม มา อ่ะถ้าเบิ่งอีกเนาะจ้ะ เอวิน
เอ้ยว่าตรงนี้
นี่ละกบกบ อุ้ย คุณน่า
ลายมือลายนะครับ เสริมดังให้เลย
<laughs> ฮะ
กบลงน้ำไปละตัวหนึ่งน้องหนึ่งทายมาท่านมั้งครับ
เอาอีก <laughs> อ่ะ
กบสองตัว
โอ้ยเดี๋ยวตัวหนึ่ง
ผมตึกลงน้ำบัดเดียวเลยนะครับ
เอา ข้าวเดียวเลย นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นเซี่ยววิเอวิน อ่ะ นี่จ้ะ ปลาตุงใหญ่เนาะจ้ะตัวนี้
อีกนิดนึง
ใส่
ปรากฏบาน
โอ้ปรากฏเอามาใส่
ปลาขาวนะ
เก็บเก็บ จ้ะ เอามึงอีก อ่ะเก็บไปวิน
ไปอีกแล้วตัวหนึ่ง กบชามได้หนึ่ง น้องหนึ่งเซ็งเลยว่าฉัน เอาอย่างนะครับ
ผุดไปเอาอยู่ในตุ่มผุด
โอ้ปลาจับยากนะครับ เสียดายกบ นะครับ
ได้หนึ่งตัวเนาะ อ่ะเข้าใจ เบิดละบ่บาทนี่ เบิดละล้านหบาทนี่เนาะ
ลักษณะจะ
อันเดปลาหยังซั่นน่ะ
คิดแนวใหม่
เด้หลายปลาอยู่ตัวน่ะ
ต้องเอากระสอบมาใส่ไปเทถึง เต้นเข้าป่าน้ำเอา
โว้ย คันเอากระสอบไปเทน้องนึงว่าสิบ่ได้พอโต นั่นทางพุ่นน่ะในวินน่ะ นี่ปลาเสื่อม
อ่ะมือเช้า มือเช้าได้แล้วบ้าง
นี่
โอ้ปลาเสื่อมจะเป็นปีงได้นี่กับตำบักทั่ว
จ้ะ
แกงเห็ดแดงหนาเฮาฮ้อนๆ
อ๋อหน่อยนึงเนาะ
แม่น ปลาดุก
ระวังได้ปลาดุก
ปลาดุกเนื้ออ่อน
อ๋อ
นี่
ใส่บ่ล่ะอย่าว่าเป็นคือกบเด้
<laughs> กบไปสอง
นี่จ้ะ เป็นปลาตรงเนาะจ้ะเนาะ ตัวนี้ก็สองสามมื้อจะจึงมาเบิ่งเทื่อนึง
ตัวนี้สี่มือนะน้องหนึ่งแต่มือเขามายาม
แม่นจ้ะ เอามาใส่ไอ้วิน
ไปบ้านนี้ พยายามตุ่มบ้านนี้
ปะ
มานี่แหละนะครับ ใส่อยู่ลำห้วยสะพานปลาย่างนี่แหละนะครับผมสะพานใหม่ มันนี้หากินไก่บานนะครับ เป็นละลงไปครัวไปหันละน้องหนึ่ง นี่ละน้องหนึ่งล้างแหลกยึดจอนี่ละ มานี่จังไรขึ้นเทิงเลย ทำเบิดบนน้องหนึ่ง
ห้ามเบิดเลย โอ้
<laughs> คืออีตัวอะไร
ไว้ ปาดมีแต่ตัวงามๆ มึงนี่
เป็นปลาขาว
คุณน่า
ก็ปลาไทยนะครับปลาขาวเกล็ดแข็งเนาะ
กระปูนี่พอแต่หลังแรกเลย
หลังแรกก็ได้โยดย้อนอยู่ตัวนี้น้องหนึ่ง
หลังแรกได้อยู่ดูหลังแรกได้อยู่
ตอนนี้ก็จนสิ4 โมงแลงแล้วนะครับ ค่ำพุ่นละมื้อนี้ก็ได้พุ่นนะ
ฮอดเฮือนน้องนึงว่าบ่รู้ดอกหาหมู่กัวเบิ่งนี้น่ะตัวปลา
นะครับ
คุณน่า สู้ก่อน
มีปูหินพร้อม
ปูนี่ก็สิเอาถุงจับออก
ปลาตอนเฮาว่างานกบก็ได้ตัวหนึงอยู่เทิงกระเป๋า
น้องนึงก็สิเอาจังสิออกงานแล้วอีก
นี่
เพิ่นบ่แม่นแม่นเอาออกเบิดแล้วน้ำแข็งออกเบิดเลย
จะได้เมื่อไว้อยู่ดอก
นั่น บ่คนละใส่ใช่เนาะบาดนี้ต้อง
นะครับ อยู่นี่อีกหลังหนึ่ง เนี่ยไปคือบ่เห็นหยังเนาะหลังนี้เนาะ
คือสิมันจะลอยไหว
<laughs> อยู่ไกลบ้านเพิ่นบ่เมียนเบิดแล้วบ่
เห็นอยู่กับปูเนี่ยวินนี่
ปูหินบ่
เบิดเท่านั้นคือหลายครับปู นี่เด้โอ้ยเห็ดบ่ตกจกตกใจ
มีอยู่ตัวนี้
นี่อยู่ ตุ่มกระขาดบาดนี่
ใช่แล้ว
ขาดแต่หัวเว้นแล้วเนาะพี่
โอ้ปู <laughs> ปูหินขนาดท้องโตยังได้ครับกับปูนี่
ตัวนึงว่าร้ายกูหันอยู่สิออกเลยบิน
เพิ่นออกไปนำมาจากเนาะ
แม่น
หลังละหมกแล้วแกงไป ส่วนมากจะเป็นปลาขาวน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะเป็นปลาขาว
ปลาขาวมน
ใช่เลยคือบอก
มาเก็บกระปูออก หลังที่สามบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้ะโอ้คือผาดโผนแต่เนาะหลังนี่ โอ้มาหักตัวไอ้วิน น้ำหนักยังสิผาหนึ่ง นี่ กระปูมาหลายที่นอนหลังนี้เนาะ
ทั้งปูทั้งปลาบ่หลังหนึ่ง
โอ้ย
น้องหนึ่งหลังนี้
ปลากะมี กระปูกะขาดอีกแล้วโอ้ยตุ่มคือขาดกันเนาะ
เนื้อก็จะเป็นโครงไก่นะน้องหนึ่งซับเนาะ
แม่นจ้ะพุ่น
กับห่ำห่อนี่แหละนะครับ
ไอ้วิน โจมโป่งอีกแล้ว
นี่นะครับ ศัตรูเป็น คือกระปูนี่แหละ
ศัตรูสันดีของตุ่มเนาะ
อย่างนี้ต้องเอาไปดองไปใส่กับส้มตำ
อาหารรสเลิศ
แม่น ปูดอง ปูปลาร้าเพิ่นว่าดองใส่กับปลาร้าก็ได้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
แม่นแต่ส่วนมากดองใส่น้ำปลาแล้วก็เอาขึ้นมาใส่ อันนั้น น้ำกระเทียมดองสิพอดีพอดีรสชาติ
ครับไปเบิ่งอีก ครับ อีกหลังหนึ่งครับ
ยังเราคือเรื่องเกิงเดินอยู่
มีหยังบ่
ก็บ่ติงบ่เติงกระปูนี่เห็นเลย เอา โอ้ยมีอยู่ไอ้วินคนบ่ดินแห่
ใส่ประจำ อ่ะหลังนี้เอาใส่เลยเรื่องนึง
จ้ะ
อยู่ในบวกมียางมาพอจังปลาบ่อนหลายอยู่ ใส่ไปนี่สองหลังเนาะอ่ะเบิ่งหลังมุมนี่ก่อนหนึ่งนึง ผ่อนโลมเด้อ
เกือบหมดแล้วนะ เดี๋ยวเนาะ เอ้ยไอ้วิน หนึ่งตัว
แองแนวนี้บ่ผ่านนะน้องนึงเนาะ
เอาไอ้วิน
ผมไปยกขึ้นมาเลยไม่พอตัวหลังนี้ครับ
ว้าว หลังนี้
อยู่ฝากอยู่หมองห้องน้ำไหลพุ่นอีกหลังหนึ่งน้องนึง พี่นะครับมาลุ้นเบิ่งหลังนี้อยู่น้ำไหลนี่นะครับ บางหันพุ่นอยู่แองทั้งหลังหนึ่งหนึ่งพุ่นนะครับ
ตัวนี้คือยังเห็นรอยอยู่
เห็นอยู่น้องนึง
เห็นรอยอยู่ของสิร้ายสิน้อยบ่จัก โอ้ยกระปูคือหลายแท้โอ้ยขาด โอ้ย
มีเนี่ยอยู่เนาะ
มีอยู่จ้ะไอ้วิน นี่แห้งนี่แห้ง
ห้อยขาด
โอ้ย
ปู
งานเขาแล้วนี่
จะได้จอมย่างจังแน่ตุ่มนี่ มาเทใส่อยู่บัวเก่าพี่แล้วครับ เพราะว่าจะได้ขึ้นไปอีกใกล้เติบ จึงสิหอดซุ่มใส่ต่อไปอีกนั่นหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ย่างถึงโขกไปเลยมัน
ยังอีก 10 กว่าหลังอยู่เด้เนาะ
แม่น
กระปูนี่ก็จับออกคือเก่า
ปลาก็งามอยู่ อ่อนลงมาทางนี้นะครับ
หลังนี้ก็ยังเห็นอยู่
กระปูบ่ตรงนึง
ปลาเด้
กระปูเป็นดำๆอยู่ในไก่
นู่นมาตัว คุณน่ะ
ปูปลา
ปูปลาตุ้มขาด
เก็บปูออกทุกหลังทุกหลังนะครับ
แม่นจ้ะ
ก็สิได้คัดแยกไปเลยแต่ต้นทางพี่นะครับ
แม่น โอ้ยขาแข็งอยู่แม่บ่เห็นไก่เลย
ปูคักบ่ตรงนึง
ขาแข็งอู้พุ่นน่ะทำปีๆเลย โอ้ยกระปู
นะครับ
หุ่น
เอาเทออกเก็บออกเลยแล้วนึง
นี่จ้ะ
เสียงแมง
สุดยอด ใช่บ่
<laughs> เงี้ยเงี้ยเลยนะครับ เป็นไหนลัง
นั่นดิ อู้สั่นลงมา เอาอันนี้เอาอันนั้นละ
<laughs> เป็นปูเป็นปลาอยู่ดอก ปูมันอันใดมาก็ดองไว้ได้น้องหนึ่ง
นี่จ้ะ
นี่ก็จะไปดองอีกครับ เก็บออกแยกออกแน่นี่แหละครับ
อย่างหกหลังน้อยวินอันนี้เนาะ เพราะว่าเอามาอันนี้
เอา16หลังนะครับ
16 จ้ะ
ปลาก็หลายอย่างอยู่ครับมันนี้ หลังนี้ เนี่ยเห็นแต่ไกลแต่นอปู นะครับ
อุ้ยปลาก็เห็นอยู่ได้นั่นดูดิ มันสิสุดๆมือนี่มันสิสุดๆมือ
เห็นนะครับ
นั่นยังมา
ผักอยู่นะครับหลังนี้ก็ได้ แมลงก็จะได้ไปซ่อมอีกแล้วครับ
แต่หมอแบดบ่แม่นกรีดยางได้วิน
<laughs> ซ่องหาป้องขาด
หาปองก็อัด
ซ่อมใบนะครับ หูหน่อยๆเพิ่นก็คันมีนั่นออกเบิดได้หน่อยหนึ่ง
แม่น
ว่าจะมีหูหน่อยๆนะครับ หมู่เพิ่นพาออกก็ออกเบิด
พวก
เก็บปูออกคือเก่าครับ นี่ครับหลังนี้ก็จังเห็นปลาอยู่ได้หนึ่ง เหมือน <laughs> ใส่ไว้ในสุ่มนี้เลยนะครับ จังไปสิวแลนส่วนอยู่
ยังไหนวินคือเป็นเนี่ย โอ้ย
ครับมาเลยหนึ่ง
ได้แล้วได้แล้ว นี่
หมดปันไดนะครับ
นี่
กระปูเหมือนเดิม
โอ้ยฝุ่น
ปูวะ
กระปู ตายอยู่
ขาดดีกว่าน้องหนึ่งลังนี่
เหมือนเดิม โอ้ย
<laughs> ขาดหลายลังจะเนาะมัน เอาเทซะเลย อย่างนี้เป็นได้หนึ่งหนึ่ง
กระปูคือหลาย
<laughs>
โอ้ขาตุก ปลาก็มีอยู่ไอ้วิน
มี
แต่ว่าที่แน่ๆขาดอีกแล้ว
ขาดอีกแล้วมันนึง
น่าก็ สั่นขึ้นลงก็ ขนาดเอาไว้บ่โดนหน่อยวินเนาะ มันเอาไว้โดนนี่อู้อยากหัว
ข้างคืนนี้
บ่ต้องเอาเลยตุ่ม
ตุ่มนี่ทิมแล้วครับ
สมบ่ได้
ข้อเสียเป็นอย่างหนึ่งคือเป็นผาน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ ขาด
จะเป็นมุงเขียวแบบผาลาดนั่นแม่นอยู่มุงสีม่วงนี่เนาะ
ในหล่อนมื้อนั้นเนาะ
แม่น เป็นไงล่ะ
สุดยอดกระปู
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ดงปูหิน
อุ้ยอิหยังมันก็ดินแห้งแต่ปลากัง
ปลากังนะครับ
โอ้ยกระปู
โอ้ปูมันนี่ดองได้หลายปูกี่ดอก
มันคักเลยพี่หนุ่ย
ปลาก็มีน้ำกันแหละนะครับอยู่น้ำธรรมชาตินั่นหนึ่ง
ปลาก็มีอยู่เด้อยู่ในตีก็งามอยู่
ปูปลาอยู่น้ำกัน
ปลา
ครบสูตร มันมีแต่กุ้งนะครับยังเว้น
มันคักมัน ใจกระติกหรือบ่ได้เด้นี่ไอ้วิน
ปูปลากบ
กบสามตัวปล่อยสองตัว คุบไม่ทัน
กังนะครับนี่เดี๋ยวล้างเป็นสีแดงๆเนี่ยขีบล้างไปนะครับ ไข่ล้างขีบล้างมันได้ไข่ปลาชะโดน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
ปลากั้ง
ลังนี่ของแท้ไอ้วิน
ทุกปีแถวนี่ปลานี่หลายกว่ากระปูนะครับ คนหาหลายบ่น้องหนึ่ง
ขึ้นดำๆเลยใบใหม่อยู่ทางใต้ สนุกที่ล่ะโอ้กัดกัด อุ้ย ปลากระมีโอ้โอ้ตกน้ำ <laughs> โอ้ หุ่น มาสูงเอาของไก่ออกก่อน
ปูปลามานำกัน
พี่
คักขนาดนะครับ อันยับขึ้นมาเบิ่งชัดๆอยู่ทีนึง
นี่ละโกโปคักบ่มึง ของแท้ไอ้วิน เต็มตุ่มไอ้เนี่ย โอ้ย
เป็นดำๆเลย
เป็นดำๆเลย
ดีกว่าบ่มีหยัง
แม่น ปลาขาวตัวนี้เพิ่นคือบ่ลงน้ำมัน
เนี่ยไปแกะกระดองออก ชุบแป้งหมักเครื่องทอด
จะคักบ่คักบ่
ทอดกรอบๆลงหุ้ยเลยครับ ปูกระได
จ้ะ
ปูทอด
อุ้ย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 
ปลากังก็อยากกินปูทอดแล้วบ่
ใจเย็นๆ มันน่ะเฮ้ย
นะครับ นี่นะครับหลังสุดท้าย
ลมอยู่ไว้ดิ
มาเริ่มหนึ่งไปเลย
<laughs> ลมก็เอาเลยเนี่ย
อาบน้ำแล้วแรงไปเลย
ว้าย คือว่าเถอะ
เป็นจังไดหลังนี้
ยังไงคือเห็นกับปูดิ
หลังสุดท้าย
นี่รังสุดท้ายชวดเพราะว่ามันตัวใหญ่แห้ง
นะครับ
โอ้
บืนขึ้นมาหนึ่ง
ฮ่อมันจนหลังสุดท้าย
<laughs> มันนี่ฝ้าสองหลังนี่บวกเท่านั้นนั่นหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
บวกใหญ่นะครับ
แต่ว่าลูกพี่เฮานี่ปัดทุลังเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นปูนี่มีหนาแน่นขนาด
บ่เว้นเลยมื้อนี้
ปลาก็มีเกือบคุลังอยู่ครับ
ปลาก็มีเกือบคู่หลังจ้ะแต่กากระปูก็หลายคือกัน
ลังหน่อยลังหลาย ส่วนทางไต่มันบ่หนึ่ง
แม่นบ่
ลังแหลก
น้องนึงว่ากระปูนี่คักแห้งอยู่เลยแต่เก่า
หรือไว้ไปซ้ายไหมและมือไหมนะน้องหนึ่ง
แม่น
ไปซ้อมตุ่มดีๆอีกกันครับพุ่นนะ
ตุ่มนี่ได้สมอีกโอ้ย เอาล่ะ เอาออกให้เพิ่นเบิดก่อน ไปแยกกระปูออกถึงบาน
เอาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะ FC ทุกท่านนะครับตอนนี้ก็เวลา 5 โมงแลงแล้วนะครับหรือว่า 17:17 น.แล้วนะครับผม มา หาของป่ามันนี้ก็ได้หลายอย่างอยู่นะครับมาเที่ยงๆนะครับผม มีอย่างแน่นะครับผม ไปเบิ่งกับน้องหนึ่งกันเลยนะครับสำหรับวันอังคารที่16 ธันวาคม 2568นี่ครับผมนะครับน้องหนึ่งมานั่งขายนี่ เป็นยังไงน้องหนึ่งมื้อนี้
โอ้ยได้หลายแนวแห้งอยู่
นะครับ
ปลากระกายเครื่องติ๊กขึ้นมาอยู่เนาะ
ปลาก็ได้ประมาณ2 โลกว่าๆเนาะ
แม่นจ้ะ
ปูนี่เป็นโลแล้วครับนี่
โลกูกลัวอยู่ดอกนึงว่ะ
กบนี่3ได้1
<laughs> เฮ็ดนี่ก็ได้อ้อหน่อยหนึง
แม่นพอดีหลายอย่างอยู่นะครับมื้อนี้
แม่นจ้ะว่าแต่เขาปลาก็พอได้อยู่ได้กินอยู่หน่อยวินเนาะ
แม่นครับ
แล้วนะจ๊ะพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปวินก็พาพี่น้องเข้าป่าหาใส่ตุ่มปลาเนาะจ้ะเบิ่งซองเบิ่งเฮ็ดนำกะได้เบิดซุอย่างอยู่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินด้วยจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาล่ะนะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับผมสำหรับการเข้าป่าหาของป่าในมื้อนี้นะครับผมก็มานหลายอย่างขึ้นน้องหนึ่งบอกไปนะครับ ก็มา เที่ยงกว่าจนบ่ายพุ่นแล้วนะครับผม ก็ไปเลาะเบิ่งเห็ดแหน่แล้วก็ไปยามตรงตอนแหน่นะครับจังได้มายามตุ่มมื้อนี้ หลายอย่างหลายแนวนะครับผม ก่อนจากกันนี้นะครับผมขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่าน ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่าน ที่ร่วมแนะนำติชมให้กำลังใจเข้ามาในรายการ ผิดพลาดประการใดหรือว่าตอบคอมเมนต์ช้าบ่ทันใจกราบขออภัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ทุกท่านไว้นำอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก่อนจากกัน ผมก็สิขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา FC ผู้ขาทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดมาก้ำกาย สุขทั้งด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองมั่งมีสุขียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบพ้อกันมื้อใหม่คลิปใหม่ครับ